บายดีพี่น้อง สบายดี สบายดี พามาชมดอกไม้ประดับหน้าบ้านข้อยพี่น้อง งามบ่ ข้อยปูข้อยเทหน้าบ้านแล้ว ข้อยก็เอาดอกไม้มาไว้พี่น้อง ขอดเงินขอดคำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฮะ สวยๆ ทั้งนั้นพี่น้อง ชมข้อยเด้อพี่น้องเด้อ พอได้คลิปลงพี่น้อง พอได้คลิปลงพี่น้องเอ้ย ดอกไม้สวยๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ข้อยบ่จักชื่อมันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นดอกไม้มงคลเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกแล้วเสริมบารมี อยู่ดีมีแฮงร่ำรวย พี่น้อง <laughs> งาม งามทั้งนั้น งามทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย ข้อยมาปลูกใส่หน้าบ้าน ข้อยเทพื้นแล้วนี่ ข้อยก็เอาดอกไม้มาเรียงใส่ พี่น้องเอ๋ย แดดแจ่งแป่งแจ่งแป่งเลยพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ค่ะ แดดแท้แดดว่า อันนี้ก็บอนสีข้อยพี่น้อง งามงาม ข้อยใส่กระถางใหญ่ไว้พี่น้อง ข้อยเอาน้ำมวก น้ำซาวข้าวหดพี่น้อง งาม สีสวย เสียแต่ถังมันหั้นนะ ข้อยเฮ็ดถังน้อย บ่เฮ็ดถังใหญ่พี่น้อง ตัวนี้เทมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย หน้าบ้านเท ยังบ่ได้แกะไม้นี่ออก โอ้ย จะอยากเป็นลมพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ข้อยนี่ งามบ่พี่น้อง งามงามนี่ เพียงคอเลยเนาะพี่น้อง สวยงาม ถังนี่ข้อยเฮ็ดหลายปี ถังแตกพี่น้อง ยังบ่ได้เปลี่ยนถัง เสริมบารมี เรียกเงินเรียกทรัพย์พี่น้องเอ้ย สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน งามบ่พี่น้อง งามงามเลย สีสวย ใบสวยงามขนาดเลย ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจเด้อที่รับชมเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเด้อ เลิฟเลิฟ